สวัสดีครับก็วันนี้ Civic EG อีกแล้วนะครับ เราก็มาทำการ DIY สาย low นะครับ ย้ำว่าสาย low นะครับ เพราะว่าเราจะเอาสาย low เดินใต้คานนะครับ เพราะว่า ช่างวางเครื่องของคนเก่านะครับ ก็ได้ทำการตัดต่อนะครับ เชื่อมเป็นจุดเป็น <laughs> เกล็ดปลาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยครับแล้วก็ สาย low นะครับ มันก็ค้ำกับฝากระโปรงนิดนึงด้วยนะครับ พอเวลาแอร์ทำงานมันก็จะตีกับฝากระโปรงนิดนึงนะครับ มันก็ทำให้เราหงุดหงิดใจนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเวลานะครับ ก็เลยมาทำ ตัว สาย low นะครับ เดี๋ยวจะเดินใต้คานดูนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้ไหมนะครับ ก็ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับก็คือ ท่อ low ที่ออกมาจากตู้แอร์ในรถนะครับ มันเป็นท่อแบบ 90 90 นะครับ ก็คือมัน 90 กับตัวถังรถเลยนะครับ แล้วก็ 90 ลงมา ตรงใต้แบตนะครับ ก็เลยต้องทำการเอาท่อเดิมนะครับ แล้วก็มาใส่เป็นหัว เขาเรียกว่าหัวถ้วยนะครับ หัวถ้วยเพื่อทำการเชื่อมนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อสาย low อันเดิมนะครับ ที่ติดรถนะครับ แล้วก็ ช่างที่วางเครื่องเขาก็ได้ทำการ เชื่อมตัดต่อหัว fitting ที่เป็นของคอม D17 นะครับ แล้วก็ของผมเนี่ยเขาทำการ ตัดต่อ 2 ท่อนเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ แล้วก็สายที่เป็นสายยางก็ไปค้ำกับตัวฝากระโปรงนะครับ ผมจะเลยต้องแก้นะครับ นี่นะฮะดูฮะแล้วก็ รู้สึกว่าข้องอมันจะบี้ๆด้วยนะครับ ดูครับ <laughs> เนี่ยฮะก็เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาทำการ ลองเดินใต้คานดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาสายไปย้ำใหม่นะครับ อันนี้ฮะอันนี้ก็คือท่อเดิมที่เราเอาตัว fitting หัวถ้วยมานะครับ มาเชื่อมใส่นะครับ เราก็ต้องใช้ลวดเชื่อมอลูมิเนียม แล้วก็ใช้น้ำยาประสานนะครับ น้ำยาฝัดนะครับ ก็ ให้ความร้อนสักพักหนึ่งเลยนะครับ ให้มันขาวๆดูแล้วเหมือนจะไหม้จะไม่ไหม้หน่อยนะครับ แล้วก็เอา น้ำยาเนี่ยน้ำยาประสานเนี่ย จิ้มกับลวดเชื่อม แล้วก็ลองไปแตะๆดูก่อนนะครับ ให้มันละลาย ให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็ลองเอาลวดเชื่อมแตะๆดูนะครับ ให้ละลายเหมือนกับการบัดกรีนะครับ ให้มันเข้าไปในร่องให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเชื่อมด้วยนะครับ ก็จะทุลักทุเลนิดนึงครับ กลัวว่ามันจะละลายนะครับ แต่จริงๆแล้วมันละลายยากนะครับ ต้องให้ความร้อนพักใหญ่เลยนะครับ โหกว่ามันจะเข้ารูปเข้าอะไรนะครับ ตอนแรกผมก็กลัวๆนะครับ แต่ว่า พอได้เชื่อมแล้วมันก็โอเคฮะ เหมือนการบัดกรี ลวดทองแดงนั่นแหละครับ ก็ลองตรวจสอบดูนะครับ ว่ามันมีรอยตามมดไหมนะครับ มีรอยรั่วไหมนะครับถ้าเกิดมีก็อาจจะต้องไปเชื่อมใหม่นะครับ ไปพอก อุดรอยรั่วนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังนะครับ ก็พอเราเชื่อมตัว fitting แล้วนะครับ เราก็ลองมาเทียบกับตัวสายยางดูนะครับ สายท่อแอร์ดูนะครับ ว่ามันเข้ารูปไหมนะครับ แล้วก็ทำการ mark จุดนะครับ กับสายแล้วก็ตัวหัว fitting นะครับ เพื่อ เวลา เราไปให้เขาย้ำเนี่ย เขาจะได้ย้ำให้ตรงจุดนะครับ เพราะว่าเวลาเราเข้าโค้งเข้าอะไรฮะ สายมีการบิดตัวนะครับ ก็ควรจะ mark ไปให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยพอเอากลับมาแล้วเนี่ย พอมาใส่มันอาจจะใส่ไม่ได้นะครับ ก็ต้อง วัดขนาดให้ดีนะครับ ตัดให้มันพอดีนะครับ แล้วก็ mark ให้เรียบร้อยนะครับ ก็หัว Air 134 ครับ A ก็จะมีอยู่แค่ 3 ขนาดนะครับ ก็คือมีเล็กกลางใหญ่นะครับ หัว ใหญ่เนี่ยก็คือสำหรับท่อ low นะครับ ก็คือเป็นหัวใหญ่นะครับ แล้วก็ท่อกลางเนี่ยจะเป็นท่อ high นะครับ แล้วก็ท่อเล็กเนี่ยจะเป็นท่อที่เข้าตัวกรองเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นท่อเล็กหัวเล็กด้วยนะครับ ถ้าใครเอาไปแปลงต่อนะครับ ก็บอกช่างเขาไปอย่างนั้นนะครับช่างเขาก็จะได้เข้าใจนะครับ เพราะว่าหัวน้ำยา 134A นะครับ มันก็จะเป็น 3 ขนาดตามที่ผมว่าไปเนี่ยนะครับ ก็ลองดูนะครับ
โอเคฮะเราก็ถ่ายทิ้งไว้ทั้งคืนแล้วนะครับ น้ำมันที่อยู่ในคอมนะครับก็ออกมาเป็นสี เขียวๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราเติม เป็นน้ำมัน Formula 18 นะครับ ก็เทียบเท่ากับ SP10 นะครับ ที่ใช้กับคอมของ D17 นี่นะครับ ก็น้ำยาน้ำมันคอมแอร์ที่จะต้องเติมทั้งระบบนะครับ ก็ไปดูใน Service Manual แล้วเนี่ยเขาให้ใส่ 130 นะครับ เราก็ควรจะใส่แค่ 130 นะครับ ในกรณีนี้คือผมรื้อทั้งระบบนะครับรื้อทั้งตู้แอร์ข้างในด้วย แล้วก็ พวกสายอะไรพวกนี้ผมเอาออกมาทำความสะอาดด้วยนะครับ แล้วก็ย้ำสายใหม่ด้วย ก็เลยจะเติมข้างในลูกเลยก็คือ 130 หมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราถอดมาแค่ชิ้นส่วน หรือว่ามีอะไรมันจะมีปริมาณบอกนะครับ ว่าใช้ ถ้าสมมติถอดคอมแอร์จะต้องเติมน้ำมันคอมแอร์เพิ่มไปเท่าไหร่นะครับ มีรอยรั่วต้องเติมน้ำมันคอมแอร์เพิ่มเท่าไหร่นะครับ เป <coughs> ลี่ยนคอนเดนเซอร์เปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนนะครับ ว่า มันก็จะมีปริมาณบอกของน้ำมันบอกนะครับ ว่าต้องเติมไปเท่าไหร่นะครับ อย่าเติมเกินนะครับอาจจะทำให้แอร์ไม่เย็นได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะตวง โดยใช้ syringe นะครับ
ก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ แล้วก็เอา GoPro ถ่ายก็ ค่อนข้างจะร้อนไวนะครับ ขนาดใช้ GoPro 12 นะครับ ก็ยัง <laughs> ไม่ไหวนะครับ ก็เมื่อกี้ตัดไปนะครับ ก็อย่าลืมใส่น้ำมันเข้าไปนะครับ หน่วยเป็นมิลลิลิตรนะครับ ก็ ใส่ไปให้ครบด้วยนะครับ อันนี้ก็เอาคอมลูกเมื่อกี้นะครับ ที่เราเติมน้ำมันคอมแอร์เขาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาใส่แล้วนะครับ ก็ ท่อร่วมหรือท่ออะไรต่างๆนะครับ ที่มี O-ring นะครับ เราก็ควรจะเปลี่ยน O-ring ทุกครั้งด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้เนี่ยมันเกิดความร้อนนะครับ เกิดความเย็นนะครับ บางที O-ring มันอาจจะเสื่อมนะครับ เวลาเราถอดแล้วบางทีมันก็ขาดบ้างนะครับ บางทีอลูมิเนียมมันคมนะครับ ก็กินเนื้อ O-ring ไปก็ควรจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็ซื้อชุดใหญ่มาเลยครับ แล้วก็ใช้กันยาวๆนะครับ
นี่นะฮะเมื่อกี้ก็ ถึงว่ามันใส่ไม่เข้านะครับ เพราะว่าเรา ซื้อตัวกรองนี้เป็นของน้ำยา R10 R12 นะครับ จริงๆเราต้องใช้เป็นน้ำยา134นะครับ ตามที่นี่ฮะนี่เวลาเราซื้ออะไรเราควรบอกช่างว่าเราใช้น้ำยา134ตามเพจของเรานะครับ แต่ว่าเราไปซื้อมาเราก็ไม่ได้ดูฮะแล้วก็กล่องมันก็ไม่ได้ระบุไว้ครับ แต่ว่าทางฟอร์มูล่าก็ใจดีให้เปลี่ยนนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ โอ้อารมณ์ดีจริง โอเคเราก็ประกอบนะครับเหมือนเดิมนี่เดินสายนะครับ นี่ฮะแล้วก็สายข้างล่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับนี่ เก็บใต้คานเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเราหาจุดยึดเอานะครับสัก2จุดตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ได้1ที่แล้วเดี๋ยวรัดไปแก้ขัดครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะต้องใส่ กระดูกงูด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเสียดสีนะครับ โอเค เหลืออันนี้ก็เหลือใส่แผงแอร์แล้วโอเคครับ นี่นะครับก็ใส่สาย low กับสาย high เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลองทดสอบหัว fitting ของตัวสาย low นะครับ ก็โอเคไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะครับ ก็โอเคใช้ได้ครับแล้วก็ เลือกสายมาข้างล่างนะครับ ก็มีนี่เลย นี่จากนี่มาครับ แล้วก็ยาวเลยปึ๊บ มาโผล่ตรงนี้นะครับ นี่ สายนี้ยังใช้สายเดิมอยู่นะครับ เพราะว่า ผมว่ามันดูคลาสสิกเลยไม่ดูไม่รกมากนะครับ มันดูเข้ารูปนะฮะ โอเคครับ นี่นะครับกล้อง GoPro ร้อนนะดับไปแล้วนะฮะก็อันนี้คือนี่ครับที่ลอดใต้คานมานะครับ เราก็ต้องปล่อยระยะฟรีตรงนี้นิดนึงครับ เวลา ที่เครื่องยนต์มัน บิดนะครับ บิดตัวเวลาเรากดคันเร่งครับ ก็ให้มันมีแบบ พื้นที่ให้มันให้ตัวนิดนึงนะครับ อย่าไปแน่นมากนะครับ เดี๋ยวสายมันจะขาดแล้วรั่วได้นะครับก็ นี่นะฮะนี่ โอเคนี่ครับ อันนี้ผมใส่2อันเลย ผมไม่รู้ว่ามันจะแน่นหนาแค่ไหนนะครับ ก็เลยใส่ไว้2อันเผื่อไว้นะครับ โอเคนะครับนี่โอเค นี่นะครับถ้ากดคันเร่ง
นี่ครับตามนี้นะครับ ใส่แจ๋วเลยนะครับก็โอเค ก็ดูรกน้อยลงนิดนึงนะครับ
นี่นะครับแอร์ตัดต่อนิ่มกริบเลยนะครับ ไม่มีอาการรอบตกหรืออะไร ถ้าเกิด wiring ครบนะครับ ก็ สวยๆนะครับ ใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวมีสาระอะไรดีๆนะครับ ก็จะมาแบ่งปันให้ชมกันอีกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ให้ใครหลายๆคนที่กำลังจะทำแนวนี้อยู่นะครับ ขอบคุณครับ